บันทึกรายการวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนะครับ รับชำหนี้จากบจก.มอเตอร์ สำหรับใบส่งของใบแจ้งหนี้เลขที่อ้างอิง เอส วี ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ทับ ศูนย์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 หนึ่ง ได้รับใบหักภาษีณที่จ่ายเลขที่ สองศูนย์ศูนย์หนึ่ง รับเป็นเงินสดนะครับ ให้เราคลิกที่ระบบลูกหนี้และวิเคราะห์หนี้นะครับ คลิกที่ Workflow คลิกที่ใบเสร็จบริการนะครับ และเอกสารนะครับ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ใบเสร็จรับเงินค่าบริการ กดโอเคครับ กด เอฟ สาม เพิ่มครับ เลขที่นะครับ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ครับ เลขที่อ้างอิง อาร์ วี ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ทับ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง วันที่เอกสารนะครับ ยี่สิบเจ็ดทับศูนย์หนึ่งทับห้าแปด ครับ ลูกค้ารหัส ใส่จุดกด Enter ครับ เลือก ซี สอง บริษัทมอเตอร์จำกัดนะครับ มาตรงรายการ Invoice นะครับ ให้เราใส่จุดกด Enter นะครับ อ๋อ ตรงท้ายก่อนนะครับ คอลัมน์ท้ายนะครับ ใส่ เอส วี นะครับ เล่มนะครับ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ครับ เลขที่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ครับ จะได้เลขที่อ้างอิงนะครับ เอส วี ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ทับ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ครบกำหนดนะครับ สิบเก้าทับศูนย์หนึ่งทับห้าสิบแปด นะครับ จำนวนเงิน หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย บาทนะครับ ให้เรามาดูตรงบันทึกภาษีหักหน้าที่จ่ายนะครับ ใส่อะไรไปก็ได้นะครับ จะขึ้นหน้านี้มานะครับ ประเภทเอกสารนะครับ ดับเบิลยู แอล นะครับ ใบภาษีหักณที่จ่าย บริษัทถูกหักไม่นำส่ง แต่ไว้ตรวจสอบรายการนะครับ เลขที่ภายในเอกสารภายเลขที่นะครับ ให้ใส่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง นะครับ เลขที่อ้างอิงนะครับ สองศูนย์ศูนย์หนึ่ง วันที่จ่ายนะครับ ยี่สิบเจ็ดทับศูนย์หนึ่งทับห้าแปด นะครับ วันที่ยื่นภาษีก็เป็นวันเดียวกันนะครับ ยี่สิบเจ็ดทับศูนย์หนึ่งทับห้าแปด เลขประจำตัวผู้เสียภาษีมีแล้วนะครับ เงื่อนไขการหักภาษีนะครับ ใส่เลขหนึ่งครับ หักณที่จ่ายตามมาตราหนึ่งนะครับ มาตราสามเตระสะนะครับ ลำดับในรายงานภาษีนะครับ ให้ใส่ ศูนย์ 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 สอง ครับ ประเภทเงินได้นะครับ ให้ใส่คำว่าค่าบริการนะครับจำนวนเงินที่จ่ายนะครับ หนึ่งหมื่น บาท อัตราภาษีให้ใส่เลขทราบนะครับ เป็น สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะได้มูลค่าภาษีทั้งใบ สามร้อย บาทนะครับ ได้แบบนี้เราให้กด เอฟ สิบ Save ครับ จะได้ยอดสุทธินะครับ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาทนะครับ ให้กด เอฟ สิบ บันทึกครับ จะได้บันทึกการลงบัญชีนะครับ เดบิตเงินสด หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาท ภาษีเงินได้นิติบุคคลถูกหักณที่จ่าย สามร้อย บาท เครดิตลูกหนี้การค้า หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย บาท เดบิตภาษีขายไม่ถึงกำหนด เจ็ดร้อย บาท เครดิตภาษีขาย เจ็ดร้อย บาทนะครับ ให้กด เอฟ สิบ บันทึกครับ ทำการพิมพ์ใบเสร็จรับเงินค่าบริการนะครับ กดโอเคครับจะได้มูลค่าก่อนแวตนะครับ หนึ่งหมื่น บาท มีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดร้อย บาทนะครับ รวมเป็นมูลค่าสุทธินะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย บาทนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยครับ